นี่พระแท้ นี่ถึง ถึงยุค ของพุทธจารย์โตสร้างช่วงเฮ็ดพินัยกรรมให้แม่ท่านนะ เก้าชั้น หายาก
นี่ องค์นี้ผมเนี่ย ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้เขาเปิดอยู่แปดเก้าล้าน
ตัวนี้นะไพ
อย่างถึกเลย
ไพรีพินาศเนี่ยนะ
อ่ากิ่งลงทุนแปดเก้าล้านถึงสิบสองล้าน
ครับ
ให้ผมเปิดอยู่ศูนย์พระเครื่องเมืองทองนำไง
นี่พี่ต้อยผมสองแสนห้าองค์นี้ผมผมผมบ่เฮ็ดดอก
ประมาณเจ็ดแสนกว่าบาท
ครับตอนรับไปไหนผมสอง